ขอต้อนรับเข้าสู่แฮปปี้ฟาร์มและพบกับผมอีกเช่นเคย ผมเกษตรกรบ๊อบบี้ วันนี้อากาศดีมากๆ ผมสูดออกซิเจนได้เต็มปอด แต่ว่าในน้ำนี่สิ ดูเหมือนว่าปริมาณออกซิเจนในน้ำจะน้อยเกินไปนะ ต้องสั่งให้กังหันมันหมุนหน่อย อ่ะ เปิดเลย อ่ะ เปิด เฮ้ย โอ้โห หน้าเบี้ยวเลย โอ้โห นี่มันเหลือเชื่อมากๆ มันหมุนเร็วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก รอบต่อนาที นี่มันเร็วเป็นสองเท่าของเครื่องตีน้ำทั่วไปเลยนะ ผมจะบอกให้ สภาพน้ำในคลองในอีกนิดก็จะเน่าแล้ว ผมว่านี่ละ เครื่องตีน้ำเติมอากาศแบบไฮสปีดจะช่วยฟื้นฟูน้ำในคลองแห่งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูใบพัดมันใกล้ๆนะ โอ้โห เหนื่อยจริงๆเลย เออไม่ได้พายเรืออย่างนี้มานานแล้วอ่า อ๋ออีกนิดอ๋อใกล้ละ อืม เหงื่อตกเลย ขนาดใบพัดที่ใหญ่โต โอ้โห จะรีบเปิดทำไมนี่เปียก เปียกหมดเลย เออ เอาละ นี่เขาเรียกว่ากังหันไฮสปีดที่จะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพน้ำและการเติบโตของสัตว์น้ำเลยล่ะ แน่นอน เจ้าเครื่องตีน้ำไฮสปีดเนี่ยมันให้ความเร็วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก รอบต่อนาที เร็วเป็นสองเท่าของเครื่องตีน้ำทั่วไป แรงเหลือล้นจนผมเปียกหมดแล้วเนี่ยเออขออนุญาตกลับเข้าฝั่งก่อนละกัน การเติมอากาศที่ผิวหน้าของน้ำเนี่ยเป็นการตีน้ำที่ระดับผิวบนให้กระจายเป็นเม็ดเล็กๆ เพื่อมาสัมผัสกับอากาศ รับออกซิเจนอย่างเต็มที่ มันจำเป็นมากๆสำหรับงานปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็ฟาร์มสัตว์น้ำทั่วไป และที่สำคัญเจ้าเครื่องตีน้ำไฮสปีดเนี่ยมีหลายรุ่นหลายขนาดให้คุณเลือกเลยทีเดียว การปรับปรุงคุณภาพน้ำจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แล้วพบกันใหม่กับแฮปปี้ฟาร์ม